สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ชวนชมรถสวยๆ ทรงหรูน่าใช้ 1 คันนะครับ กับ VIP Accord G8 นะครับ เครื่อง 2.0 Auto EL ปี 2009 นะครับ รถอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆนะครับ คันนี้สวยสมบูรณ์ทั้งคันนะครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำเอกสารครบถูกต้องครับ กับ VIP Accord นะครับ ภายในระบบไฟฟ้าสุดหรูครับ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าซ้ายขวา พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน Central Lock Airbag ABS Disc Brake นะครับ นี่เลยครับ ภายในสวยนะครับ ได้เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าแล้วก็มีแอร์หลังนะครับ รถสวยทรงหรูแบบนี้นะครับ ถูกใจสมาชิกหรือไม่มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับ 189,000 บาทนะครับ ผ่อน 4,700 โดยประมาณผ่อนได้ 5 ปีนะครับ รถสมบูรณ์มากๆนะครับ คันนี้ไม่เคยชนนะครับ ประวัติแจ้งมาว่าเคยติดแก๊สมานะครับ ถอดออกนานแล้วนะครับ รับประกันเกียร์เครื่องยนต์ให้ครับว่าใช้งานได้ปกติเดินทางใกล้ไกลสะดวกสบาย หรูครับคันนี้กว้างนั่งสบาย สวยสวยเต็มคันนะครับ ภายนอกภายในครบจบนะครับ ขับใกล้ขับไกลขับได้ทั่วไทยนะครับ เรื่องการถอดแก๊สไม่มีปัญหานะครับ เพราะว่าถอดนานแล้วนะครับ ตอนนี้ใช้น้ำมันล้วนเป็นปกติสมบูรณ์ทั้งระบบนะครับ ที่เหลือสมาชิกสนใจมาชมมาเช็คนะครับสำหรับใครที่ชอบ Accord นะครับ ภายในสวยดูสภาพกริบกริบเลยนะครับ แบบนี้จะถูกใจสมาชิกหรือเปล่านะครับเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าซ้ายขวานะครับ มีแอร์หลังนะครับ เย็นทั่วถึงสะดวกสบาย ภายในสวยหรูนะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน Central Lock Airbag ABS Disc Brake กระจกซ้ายขวาปรับไฟฟ้าขึ้นลงไฟฟ้า 4 บาน ใช้งานได้ครบนะครับ ใครถูกใจเข้าใจกับราคาและสภาพนะครับ บริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ จัดไฟแนนซ์ให้ได้ทั่วไทยครับ รับรองว่าสวยจริงครับคันนี้